สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทอมนะฮะได้มีโอกาสพาคุณผู้ชมนะครับมาชมงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด ครับ ซึ่งงานในปีนี้นะครับอยู่ภายใต้คอนเซปต์นะฮะที่เร้าใจมาก ๆ เลยนะครับนั่นก็คือพุ่งทะยานสู่โลกแห่งยานยนต์ หรือว่า Reach to the Planet of Technology นั่นเองนะครับผมภายในงานจะมีรถยนต์รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ ๆ อะไรที่น่าสนใจบ้าง และ concept car ที่โชว์ในงานนี้จะมีอะไรเจ๋งๆเด็ดๆบ้าง ตามทอมเข้าไปชมภายในงานกันเลยครับ
สำหรับคอนเซปต์ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด ของ Suzuki นะครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Way of Life นะครับ วันนี้เราก็ขนกองทัพรถยนต์ Eco Car ถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ไล่ตั้งแต่ Suzuki Ciaz นะครับ รถยนต์ Eco Car ซีดานเหนือระดับของเรา และรวมถึง Suzuki Celerio นะครับ สุดยอดของรถยนต์ประหยัด และตัวไฮไลท์ที่สำคัญของงานก็คือ Suzuki Swift อาร์ เอ็กซ์ ทู ซึ่งเราเพิ่งได้เปิดตัวใหม่ที่ผ่านมา และในงานก็จะถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทคโนโลยีของ Suzuki เป็นที่ทราบกันนะครับว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ Eco Car ซึ่งเป็นรถยนต์ประหยัดพลังงานมาตรฐานสากล รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ การที่ Suzuki มุ่งเน้นมาทาง Eco Car นั่นก็เสมือนว่าเราพยายามมุ่งเน้นไปทางการประหยัดน้ำมัน และช่วยให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกซื้อรถยนต์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้นะครับ และพิเศษสุดนะครับในวันที่ แปด เมษายนนะครับคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ซึ่งเป็น brand ambassador ของ Suzuki เรานะครับจะมา meet and greet อย่างใกล้ชิดที่บูธของเราแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมที่มีเวลาว่างนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาที่บูธ Suzuki ในงานในครั้งนี้ท่านจะไม่ผิดหวัง และได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของเรานะครับ
ในปีนี้บอกได้คำเดียวครับว่า BMW จัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว เราคงจะได้เห็นในส่วนของซีรีส์ห้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยนะครับ ในปีนี้เองในบูธของ BMW มีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
เราก็ยังคงเน้นในเรื่องของ innovation นะครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับไล่กันมาตั้งแต่ซีรีส์เจ็ด
ครับ ครับ
นะครับเรามาพร้อมกัน สอง รุ่นนะครับก็คือในกลุ่มที่เป็น i-Performance
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถยนต์ที่เน้นในเรื่องของพลังงานทางเลือก
ครับผม
นะครับเป็น plug-in hybrid
อ่าฮะต้องบอกว่าปีนี้น่าสนใจมากนะฮะ เราจะเห็นในตัวของซีรีส์ห้าใหม่ที่หลายๆคนชื่นชอบกับฟีเจอร์ใหม่ๆด้วย ในปีนี้นำมาโชว์ด้วย
ซีรีส์ห้าเป็นปีแรกที่เรามาเปิดตัวนะครับในซีรีส์ห้าโฉมใหม่นะครับซึ่งมี
ครับ
สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็คือในกลุ่มเครื่องยนต์ของดีเซล
ครับ อือฮึ
นะครับเป็น ห้าสองศูนย์ ดี Luxury แล้วก็อีกกลุ่มของเครื่องยนต์เบนซินก็จะเป็น ห้าสามศูนย์ ไอ M Performance นะครับ
ครับผม
ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของวิศวกรรมโครงสร้างของตัวรถมาให้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นที่แล้วในกลุ่มของ
ครับ
BMW Series สามนะครับ
ครับ
Another Core Model ของเราเนี่ยนะครับเราก็มีโมเดล variant ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือในกลุ่มของ Gran Turismo นะครับ
ครับอืม
เราใช้รหัสได้ง่ายๆว่า จี ทีนั่นเอง
อ่าจี ที
นะครับ สามสองศูนย์ ดี จี ที นะครับมาเป็น Facelift แล้วนะครับปรับโฉมใหม่ก็มีให้เลือกทั้งเป็น
อ่าฮะ
Sport Line และก็ Luxury Line
ครับ
รุ่นนี้เนี่ยมามากกว่ารุ่นที่แล้วก็คือว่ามีเพิ่มตัวข้างหน้าที่เป็น แอล อี ดี Adaptive Light
อ่ะครับผม
นะเพราะฉะนั้นเราหมุนพวงมาลัยไปปุ๊บเนี่ยไฟหน้าก็เลี้ยวตามไปด้วย
เรียกว่าตามเลยละตามการเรียกของเรานะครับแฟนๆของ
ใช่
BMW ไม่มาไม่ได้แล้วนะฮะกับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด ในครั้งนี้กับบูธของ BMW นะครับวันนี้ต้องกล่าวว่าคุณนะฮะคุณกฤษดามากเลยนะฮะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์โทชิอากิไมคาวะประธานบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลส์จำกัดนะคะ ที่บูธของ ISUZU ในงาน Bangkok International Motor Show ปีใหม่นี้คือปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ท่านประธานคะก็อยากจะเรียนถามท่านประธานว่าบูธของ ISUZU เนี่ย
はい。
คราวนี้มาด้วยคอนเซปต์อะไรคะ
はい。えー今年は Power of the Future というのをコンセプトにしております。
ท่านประธานตอบว่ามาด้วยคอนเซปต์ Power of the Future หรือพลังแห่งอนาคตนะคะ แล้วรถเด่นๆ ในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
えー D-Max、ミュー X のルンマイですね。えーこれがたくさんありますので、ぜひ皆さんこちらの方に来てください。
ค่ะท่านประธานก็บอกนะคะ รถรุ่นใหม่ของเรานะคะ ก็คือ The New Isuzu Mu X นะคะ ซึ่งเพิ่งออกสู่ตลาดไม่นานมานี้ แล้วก็มีพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษด้วย แล้วก็มี Isuzu D-Max Highlander รุ่น Limited ตามมาด้วยนะคะ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Max แล้วก็มี X Series มาให้ทุกท่านได้ชมด้วย ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธ Isuzu ด้วยนะคะ
ในปีนี้เองในบูธของ Mazda เนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ปีนี้นะครับก็คงไว้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรามีการจัดแสดงรถ Skyactiv นะครับทุกๆรุ่นเลยแล้วก็เทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัย iActive Sense แล้วก็เทคโนโลยีเชื่อมโยงกับโลกออนไลน์ เอ็ม แซด ดี Connect นะครับ
แล้วรถที่นำมาเสนอในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลย
ครับ
ในบูธเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ปีนี้นะครับในงาน Motor Show เนี่ยเราได้เปิดตัวรถ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับ อาร์ เอฟ นะครับหรือว่าตัวรถ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า รุ่นหลังคาไฟฟ้านะครับเปิดประทุนนะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่เราเปิดตัวในงานนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับซึ่งเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่นะครับก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี G Vectoring Control แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานที่เราอัปเกรดขึ้นมามากมายครับผม
มาถึงอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายครับที่ไม่ถามไม่ได้เลยนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆของ Mazda อยากจะรู้กับข้อเสนอพิเศษในปีนี้กับงาน Motor Show Mazda มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ครับปีนี้พิเศษเลยเรามีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับดอกเบี้ย
ครับ
หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ Mazda Care นะครับแพ็กเกจฟรีบำรุงรักษาตามระยะทาง
ครับ
สาม ปีนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษในรุ่นของ Mazda สอง และ Mazda สาม นะครับ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ Mazda Care เช่นกันครับผม
อ่ะยังไงแล้วแฟนๆของ Mazda ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับไงวันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารจากทาง Mazda อีกครั้งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าในปีนี้กับบูธ Chevrolet เองเนี่ยนะครับมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นบ้างกับคอนเซปต์บูธในปีนี้ครับ
ค่ะปีนี้เป็นปีครบ หนึ่งร้อย ปีของ Chevrolet นะคะในการผลิตรถกระบะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราก็คือ hundred years of building the future ถ้าพูดถึงรถกระบะอเมริกันพันธุ์แท้นะคะ ดูหนังฮอลลีวูด
ครับ
นึกถึงอะไร คันนี้เลยค่ะ
Chevrolet ถูกต้องคันนี้เลย
Silverado คันใหญ่โตมากเลย เพราะจริงๆแล้วคันนี้เนี่ยบ้านเราไม่มีไม่มีขายนะคะ
ครับไม่ได้นำเข้ามา
แต่สิ่งที่เราอยากจะให้ผู้บริโภคได้เห็นว่าความเป็น ดี เอ็น เอ อเมริกันพันธุ์แท้เนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนในโลกเนี่ยก็มีความเป็น ดี เอ็น เอ ของ Chevrolet แน่นอน
ครับ
แต่ตอนนี้เราเอา ดี เอ็น เอ ตรงนี้หรือหน้าตาที่ดุแกร่งพวกนี้เนี่ยมาทำรถในเมืองไทย
อืม ครับ อืม ก็เรียกว่ามาต่อยอด
มาต่อยอดใช่ค่ะ
สู่ผู้บริโภคในบ้านเรา
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียใจว่า
ครับ
เอ๊ะไม่ได้ คันนี้แล้วยังไงไม่เป็นไรค่ะ เรามีในส่วนของที่เราเปิดตัวใหม่วันนี้เลยนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ
ครับ
Colorado High Country Storm นะคะสีน้ำเงินคันนี้เลยค่ะ
ฮะ นี่เลยเรียกว่าจากพี่ใหญ่สู่
ถูกน้องเล็ก
น้องเล็กที่มา
ใช่ค่ะ
ณตอนนี้
ค่ะ ตัวนี้ถามว่ามีอะไรเป็นพิเศษอย่างแรกเลย ดี เอ็น เอ ของความเป็นอเมริกันเนี่ยมาชัดเจนมาก
ครับ อือฮึ
ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกเลยครอบครัวเดียวกัน พี่น้องมาด้วยกันนะคะถามว่านอกจากเรื่องสมรรถนะต่างๆเนี่ยเอ่อ
ถูกต้องอืม
สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Remote Start เป็นคันเดียวนะคะ
ฮะ
ในประเทศไทยที่เป็นรถกระบะที่มี Remote Start ถ้าพูดถึงรถสปอร์ตอเมริกันพันธุ์แท้เนี่ยในหนังฮอลลีวูดทุกคนจะบอกว่าเอ่อ
ครับ ครับ
Corvette Stingray
ถูกต้อง
คันนี้บอกเลยว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทย เรานำเข้ามาเป็นพิเศษนะคะสำหรับ
ครับผม
Bangkok International Motor Show ครั้งนี้ อยากจะให้มาดูค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด สองพันสิบเจ็ด ของ Stingray เพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศนะคะ
ครับ
เราก็มาให้ผู้บริโภคชาวไทยได้ชมกันด้วยค่ะ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารจากทาง Chevrolet ด้วยนะฮะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราขอบคุณมากครับ
คอนเซปต์บูธของปีนี้ของ MG นะครับยังมาในคอนเซปต์ของ Follow No Others อยู่นะครับ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของทางด้าน MG จี เอส หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ซึ่ง tagline ของทางด้านภาษาไทยคือครบในแบบที่ใครก็ให้ไม่ได้ครับ รถเด่นในปีนี้ยังเป็น MG จี เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า เสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ข้อเสนอหลักๆของ MG ในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ ก็คือดาวน์ต่ำหรือว่าผ่อนนานนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ สอง อย่างนี้ และที่สำคัญก็คือเรามีแถมกล้องที่ติดข้างหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันว่ากล้องเนี่ยจะเป็นตัวหลักประกันที่ดีที่สุดให้กับคนขับรถบนท้องถนนครับ ภายในมอเตอร์โชว์ปีนี้เราตั้งเป้าหมายว่าจะโตขึ้นจากปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราอยู่ที่พันคัน ก็จะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย คันครับในภายในปีนี้
ใครเป็นแฟนๆของ MG ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ต้องบอกว่าในบูธเนี่ยมีรถมากมายหลายรุ่นมาให้เราได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MG จี เอส เอ็ม จี สาม ต้องบอกว่าแต่ละรุ่นน่าสนใจทั้งนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินชมภายในงานกันต่อดีกว่า ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตามทอมไปเลยครับ
สำหรับบูธของ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่ามีความพิเศษมาก ๆ ทีเดียว เพราะว่าในรถที่เรานำมาจัดแสดงในครั้งนี้เนี่ยมีถึง สาม รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่เอี่ยมที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับไฮไลท์อันหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือ Honda ซี อาร์ วี ใหม่ ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือเป็นเจเนอเรชันที่ ห้า แล้วนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีจุดเด่น มีทั้งความพรีเมียม แล้วก็ความแข็งแกร่ง เสริมด้วยความกว้างขวางสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของขุมพลังเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร i-DTEC Diesel Turbo นะครับที่ให้ทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง และก็ยังให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะครับ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ Honda Civic Hatchback นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าหลายท่านรอคอยอยู่นะครับเป็นการต่อยอดจากการเปิดตัว Honda Civic Generation ที่ สิบ นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ในครั้งนี้ Honda Civic ก็จะมาในรูปแบบของ Hatchback ห้า ประตูนะครับที่มีเอกลักษณ์ทั้งความพรีเมียมและความสปอร์ต มาพร้อมกับเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง และก็ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานอีกหลากหลายทีเดียวงั้น Civic Hatchback ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้าหลายท่านรอคอยนะครับก็อยากจะเรียนเชิญที่บูธ Honda ของเรานะครับนอกจากนี้ก็ยังมียนตกรรมรุ่นอื่นๆอีกมากมายหลายรุ่นนะครับรวมทั้งสิ้น สิบสอง รุ่น ซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการตอบสนองไลฟ์สไตล์ของทุกท่านที่กำลังมองหารถยนต์ได้อย่างลงตัวทีเดียว
เอาละครับแหมในปีนี้กับงานมอเตอร์โชว์เองนะครับกับบูธของทาง Mitsubishi เองเนี่ยคอนเซปต์ของบูธในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในปีนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าเราครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะคะของการจัดจำหน่ายรถยนต์ครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับ
รถยนต์คันนี้มีชื่อว่า Mitsubishi Model A นะคะซึ่งเรามีตัวเอ่อ
ครับ
Replica นะคะแสดงอยู่ที่ด้านหน้าของบูธของทาง Mitsubishi Motors ค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะเราก็ได้นำรถยนต์แห่งอนาคตนะคะคือรถแข่งไฟฟ้านะคะ
อือฮึ
คือขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะซึ่ง
ครับ
ชนะการแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะในรายการที่ชื่อว่า Pikes Peak International Hill Climb นะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกามาโชว์อยู่ที่นี่นะคะ
อืม และในปีนี้เองกับไฮไลท์กับทางความเป็น Mitsubishi ที่นำมานำเสนอให้กับแฟนๆของ Mitsubishi มีรถรุ่นไหนอย่างไรบ้างครับ
ในปีนี้นะคะเราก็เปิดตัวนะคะ New Pajero Sport Two Wheel Drive นะคะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่งนะคะเรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
ดี เอ็น เอ แห่งชัยชนะ ซึ่งเพิ่มเทคโนโลยีมากขึ้นให้ขับสบายมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
ครับ
ควบคู่กับระบบเกียร์ แปด สปีดนะคะแล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เรานำเข้ามาก็เรียกว่า
อืม
Multi Around View Monitor คือกล้องมองรอบคันนะคะ ถ้าเกิดผู้บริโภคที่อยากจะซื้อรถยนต์อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ขับทางเรียบเป็นส่วนใหญ่ ขับในเมืองเป็นส่วนใหญ่นะคะ แนะนำให้มาดูนะคะ New Mitsubishi Pajero Sport Two Wheel Drive ที่บูธแห่งนี้นะคะ เรื่องของสมรรถนะนะคะ เรื่องของดีไซน์ภายนอกแน่นอนนะคะ ตอบโจทย์ทุกๆการใช้งาน
เอาละครับยังไงแฟนๆของ Mitsubishi ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับบูธของ Mitsubishi ภายในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด ครับยังไงต้องกราบขอบคุณผู้บริหารจากทาง Mitsubishi อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไอเจ้าเพลงค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ และ Hyundai เจ้าปรางค่ะ
เพลงกับปลาง Hyundai เจ้าเพลงกับปลางนะครับผมอ้าวพูดถึงคอนเซปต์หน่อยดีกว่าบูธในปีนี้กับ
ค่ะ ค่ะ
Hyundai เองมีคอนเซปต์ยังไงบ้างใครตอบดี
เดี๋ยวปรางตอบเองละกัน
ปลางตอบเนอะเชิญครับ
ก็เข้ามาที่บูธ Hyundai นะคะ จะเห็นถึงมีรถตู้นะคะ รถยนต์อเนกประสงค์รวมไปถึงรถยนต์เอลันตาสปอร์ตนะคะ
ครับ
ซึ่งถือได้ว่าถ้าเกิดมองเข้ามาแล้วจะเห็นถึงความทันสมัย
อืม
ความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
นอกจาก เอช วัน แล้วมีรุ่นอื่นที่เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจภายในบูธนี้อีกบ้างไหมฮะ
ค่ะก็จะมี Hyundai Elantra Sport นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่พิเศษสุดจริงๆนะคะ
พิเศษเนาะเออ
ใช่แล้วค่ะ ใครที่จอง Hyundai Elantra Sport ในงานนี้นะคะ ก็จะได้รับไปเลยค่ะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ย
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนค่ะ ฟรีประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี หรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าบำรุงรักษานะคะ ทั้งค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่เลยนาน ห้าปี
อืม
หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ
เอ้าต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากนะฮะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะฮะกับ
ค่ะยินดี
Hyundai Angel นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ในปีนี้เองขอถามถึงเรื่องของคอนเซปต์ในบูธของปีนี้ก่อนดีกว่าว่าทาง Lamina มีคอนเซปต์ยังไงบ้างพี่จัน
ค่ะคือแนวคิดของเรานะคะเป็นการรวบรวมผลิตภัณฑ์เข้ามารวมตัวกันเรียกว่าเหมือนซูเปอร์ฮีโร่มารวมตัวกันนะทอมในนาม
อ๋อ ครับ มารวมตัว
L Package L Ultimate
อ๋อ ครับผมครับ
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันในการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยปัญหามันไม่ได้มีแต่เรื่องของแสงแดดและความร้อนแต่เพียงอย่างเดียวใช่ไหมทอม
อืม ครับผม
ใช่ไหมปัญหาหนึ่งที่เราพบเสมอในการขับขี่ก็คือพวกเศษหินบ้างเศษยางมะตอยมูลนกที่อาจจะปลิวเข้ามาทำอันตรายต่อสีรถของเรานะคะแล้วก็มีการนำเสนอ
ครับ โอ้ ครับ อืม
Luma Paint Protection Film
ครับ
ในการปกป้องสีรถ
อ่าฮะ
ยังไม่พอกระจกบานหน้าของเราเกิดเหตุบ่อยมาก
ฮะ
แล้วก็นำเสนอเบร
อืม
สินค้าจากอเมริกานะคะเป็นฟิล์มนิรภัยกระจกนอกรถ
ครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ในการเคลือบล้ออลลอย เป็นเซรามิกเคลือบล้ออลลอยกันฝุ่นเบรกทำความสะอาดง่าย
ฮะ ว้าว
นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งลำโพง Fully Plug and Play Sonic Design จากประเทศญี่ปุ่น
ครับดังนั้นเรียกว่าใครอยากจัดเต็มนะฮะกับงานนี้มาได้เลยนะฮะคุณสามารถดูแลรถของคุณได้ทั้งคันเลยวันนี้ต้องขอบคุณพี่จันด้วยนะฮะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราขอบคุณมากครับ เอาละฮะก่อนอื่นมาถามก่อนเลยดีกว่าในปีนี้กับ Kawasaki เองนี่นะครับผมมีคอนเซปต์ยังไงบ้างกับบูธ Kawasaki ในปีนี้กับงานมอเตอร์โชว์ฮะ
สำหรับ Kawasaki นะครับเราได้จัดแสดงรถหลากรุ่นหลายสไตล์ ซึ่งเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โซน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น โซนนินจาโซน Z โซน Versys นะครับแล้วก็โซนเรโทรสำหรับรุ่นใหม่หมายความว่า รุ่นที่เพิ่งเราเปิดตัวไปเนี่ยก็ไม่นานนะครับก็จะมีหลายรุ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัว
ไม่นาน อ่าฮะ ครับ
แซด พัน อาร์นะครับที่มีระบบช่วงล่างนะครับหรือระบบโช้คอัพหลังของ
ครับ
Öhlins นะครับรวมถึงระบบเบรกนะครับ Brembo นะครับที่ได้มาจากตัว
ครับผม ครับ
Ninja เอช ทู อาร์ นะครับ
ว้าว
Super Sport ของเราสำหรับอีกโซนหนึ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโซน
ครับ
Retro ซึ่งเราเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว ดับเบิลยู แปดร้อยนะครับทั้งสองสีคือ
ครับ
Blue Ocean กับ Black Ebony ทางด้านหลังผมนะครับพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งตามสไตล์
ครับ
Retro
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นอีก อารมณ์หนึ่งที่ลูกค้าต้องการ
ครับ
ความคลาสสิกแบบดิบ อีกโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซน Versys
ครับ
Versys เนี่ยต้องเป็นน้องใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวมา ก็จะเป็น Versys เอ็กซ์ สามร้อยมีสมรรถนะดีไม่ว่าจะเป็นทั้งทางดำหรือทางฝุ่น
ครับ ครับ
นะครับก็มีการขับขี่สนุก
ผมเชื่อว่า Kawasaki ตอนนี้อยู่ในใจใครหลาย ๆ คน อย่าลืมครับ งานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ Kawasaki จัดเต็มให้ขนาดนี้ไม่มาผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะยังไงต้องขอบคุณทาง Kawasaki ด้วยนะฮะที่นำสิ่งดี
ครับยินดีครับ
ๆ มามอบให้กับพวกเราในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้ขอบพระคุณมากครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับครับ
ในปีนี้บูธของ Yamaha เองมีอะไรเจ๋งๆ เด็ดๆนำมาฝากกันบ้างและคอนเซปต์ในปีนี้เป็นยังไงพี่บีครับ
ก็ปีนี้พี่บีคิดว่านะ
ครับ
อย่าหาว่าโอ้อวดเลย <laughs> เรียกว่าเด็ดตั้งแต่คอนเซปต์เลยอ่ะเพราะว่าปีนี้นะคะคอนเซปต์ของบูธเนี่ยก็คือ
โอเค โอ้โห
Beyond the Limit คำว่า Beyond the Limit ก็คือเราจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ไม่ว่าอะไรที่เป็นขีดจำกัดว่ารถคันนี้จะมาขายได้ฟังก์ชันแบบนี้จะมีอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ได้เหรอ อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยปีนี้มีครบเลยมาได้หมด
ครับ ถามต่อเลยแล้วกันว่าไฮไลท์ในบูธปีนี้รถรุ่นไหนอย่างไรที่นำมาให้ผู้บริโภค แล้วก็รวมไปถึงแฟนๆของ Yamaha ได้สัมผัสกันบ้างพี่บี
เอาฝั่ง Black Prism ก่อนเนาะ
ได้ครับ
มุมที่หนึ่งเนี่ยคือมุมของ R Series มุม R Series นี่เราก็มีรถใหม่ก็คือตัว
อือฮึ
อาร์ สิบห้า และก็ อาร์ หก
ครับ
มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานนี้นะคะเปิดราคาด้วย
ครับ
มุมที่สองก็คือมุมของ เอ็ม ที Series ก็คือจะมีพวกรถตระกูล
อืม
เอ็ม ที มุมนี้เนี่ยเราก็เปิด เอ็ม ที ศูนย์เก้า
ครับ
อย่างเป็นทางการเหมือนกัน แล้วก็มุมที่สามก็คือมุมของ Max Series ก็คือพวกรถตระกูล
อือฮึ
T-Max
ครับ
N-Max X-Max อะไรพวกนี้เราก็เปิดตัว T-Max ของปี สองพันสิบเจ็ด แบ่งเป็นทางการในบูธเช่นกัน ฝั่งสีขาวที่เป็น
ใช่
White Cubic เนี่ยเราก็เลยเปิดตัว Yamaha Cubic ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลก
อืม
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าฉีกกฎการออกแบบรถมอเตอร์ไซค์ไม่เคยมีใครออกแบบรถแบบนี้มาก่อนเป็นรถที่ออกแบบเสมือนกับว่าเรากำลังออกแบบโทรศัพท์มือถือเลย
ครับ อืม
เป็นรถที่เรียกว่าเป็น gadget อันใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่เลยจริงๆ รถคันนี้มันเป็นดิจิตอลตั้งแต่ไฟหน้าจนถึงไฟท้าย
อะฮะ
แผงหน้าปัดแผงควบคุมต่างๆจะเป็นดิจิตอลหมด
ครับ
รวมถึงฟังก์ชันต่างๆที่คนที่เล่น gadget ต่างๆต้องการไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จตัวต่อสายตัว
อืม มีครบเลย
มีครบหมด
ครบครัน ครบเครื่องจริง ๆ กับ Yamaha นะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้บริหารจากทาง Yamaha ด้วย ขอบคุณพี่บีอีกครั้งหนึงขอบคุณมากครั
ขอบคุณน้องทอมค่ะขอบคุณ
บ ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับกับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด ครับอื้อหือยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยจริง ๆ เลยนะครับ ยังไงใครที่มีเวลาว่างนะฮะสามารถมาเยี่ยมชมงานนี้กันได้นะครับ เพราะว่ารถแต่ละค่ายแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ ผมมีมาให้เราได้ชมกันมากมายเหลือเกินครับ งานจะหมดวันสุดท้ายนะครับในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ กับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด วันนี้เวลาของรายการของคนรักรถคงจะหมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ได้ในคราวหน้า วันนี้ทอมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ